สวัสดีครับอยู่ช่องโอมแอน
มีน Channel
Channel ตอนนี้จะมารีวิวของเล่น EP 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับมีวินหยิบเลย
อันนี้เป็นน้องมีนรีวิวนะครับ
เริ่ม นี่ก็คือโทรศัพท์ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะมีเพลง คือตอบจดหมายถ่ายรูป ที่โทรนะคะแล้วก็มีเบอร์ต่างๆนะคะแค่นี้แหละค่ะ
ชิ้นต่อไปเลยครับ
ต่อไปก็จะเป็น ปืนนะฮะต้องคู่กับกระสุนด้วยนะฮะ ก็คือวิธีเรื่องของมันก็คือ กระสุนอ่ะสมมติว่าใครมีนะฮะ กระสุนใส่ไว้ตรงนี้นะฮะใส่ปุ๊บดันมันเข้าอย่างนี้แรงๆ ไปไหมฮะ ดันแรงๆแล้วก็พร้อมยิง แค่นี้ครับ
ต่อไปเป็นของน้องมีนนะครับ หยิบมาเลยครับ
อันนี้ก็คือให้ดูใกล้ๆเลยอันนี้คือน้ำต้มแต่มันไม่มีอะไรค่ะ ว่างขาวเลยค่ะว่างขาวขาวอ่ามแบบไม่มีอะไร โบแบ แล้วก็มีเครื่องปั่น แล้วก็มีเครื่องใส่แก้วนะคะแล้วก็
เครื่องสำอาง
ไอ้แก้วนี้มันหายไปขอโทษค่ะบ๊ายบายจิ๊บจิ๊บ
ต่อไปของ
ต่อไปเป็นไดโนเสาร์นะฮะ
อุ้ยเจ็บจังเลย ขอโทษค่ะ
โอ้โห ทุกคนทุกคนดู
ดูขอฉันขอตาฉันบ้างค่ะ โอ้ยเจ็บจังเลย
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ต่อไปค่ะ
อ่ะ ต่อมีเลย
ต่อไปเป็นของน้องมีนนะครับ
อันนี้ก็คือรถนะคะดูนะคะ เป็นไงล่ะเกือบตกเลย เฮ้ยค่ะดูใกล้ๆเลยค่ะ เป็นลูกรถอย่างนี้นะคะ
รถธรรมดาสีส้มนะฮะ
นี่นะคะ ถ้าหมุนเร็วเป็นไงล่ะลูกต้มเลยต้มเดี๋ยวเกือบต้นตาย
ก็
ต้นตีเลย
ต่อไปก็จะเป็นของเดียวกันคือรถนะฮะรถสีฟ้านะฮะแล้วเกือบหลุดเลยเป็นไงล่ะ ก็เป็นลวดลายของมันอยู่แล้วนะรถสีฟ้าดูลวดลายมันเลยได้ครับ เลยได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ดูเหมือนรถคันนี้เลยนะคะ
ก็ต่อไปก็จะเป็นของมีเลย
อันนี้ก็คืออันนี้ค่ะกดเครื่องเบอร์โทร
เรื่อยๆ
ของแม่ก็ เบอร์ของแม่ก็คือ09ไม่รู้นะคะ
อ่ะเบอร์ของอันหน่อย
ตัวเบอร์ของหนูนะคะ 0839737414 ค่ะ แค่นี้นะคะ
ทุกคนอย่าไปล้อเลียนตามโทรทุกคนอย่าไปจดใส่กระดาษแล้วอย่ามาโทรหาหนุ่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันคืออาหนูนะฮะต่อไปก็จะเป็นของเล่นชิ้นสุดท้ายที่เราจะมารีวิว ครั้งนี้นะคะก็คือ ปืนธรรมดาที่ไม่มีอะไรมากแต่ลวดลายก็จะคงที่จะสวยอยู่นะฮะ แต่มันไม่ค่อยเท่นะครับถ้าเราใส่ถ่านนะฮะ แต่ไม่รู้ แต่ถ้าเราใส่ถ่านยิงนะจะมีไฟตรงนี้นะฮะ รูตรงนี้เลย นี่เลยจะมีไฟ ก็
อันนี้คือของที่สุดท้ายของเรา
ที่สุดท้ายที่เรารีวิวกันหมดแล้วนะครับ
รีวิวกันนะคะแล้ว เอาขึ้นมานี่ค่ะ
นี่คือทั้งหมดที่รีวิวได้เลยนะฮะ
นี่ค่ะ
ผมเอาหยิบมาทั้งหมดเลยนะฮะ
นี่ ค่ะของที่ฉันรีวิวนะคะก็คือ โทรศัพท์2อันแบบเครื่องกดน้ำ1อันนะคะ
รถ2อันนะคะปืน2อันไดโนเสาร์1อันลูกกระสุน1อันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเรา
ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย